วันนี้เราจะโชว์ฝีมือย่างเนื้อ
แบบไม่ไหม้ครับ
นี่
พี่จะเอาสุกหรือจะเอาไม่ไหม้
เอาแบบพอดีพอดีนะอร่อยอร่อยนะ
เอาไหมหรือเอาไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้
<laughs>
อ่ะ ก่อไฟติดแล้วครับ อ๋อ
ไม่หนูสั่งของเขามาส่ง
ฝีมือเราครับ
เออ อยากแบบนี้นิดก็พอละมั้งไม่ต้องสุกเยอะหรอกเดี๋ยวติดฟัน
เอาย่างแบบอันนั้นนะ เรียกอะไร
ตอนนี้ก็อยู่บ้านช่างแซมนะครับนี่ช่างแซมหัวชิดเบลอ
เรียกว่าย่างแบบอะไรนะน้ำตกป่ะ
น้ำตก เมื่อในพวกพวกพวกฝรั่งเขาย่างกับไอ้แก๊สที่มันพ่นน่ะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ที่มันมันมันสุกแต่ข้างนอกอ่ะ
ครับ อ่ะพี่สุกแล้ว
โอ้ อันนี้มันเร็วไป
<laughs>
เออ กับแกลบนั่นนี่ดูไปเนี่ย
เดี๋ยวนั้นจะเป็นกับข้าว
เกือบสุกยังแล้วนี่
ครับ ใกล้ๆแล้วพี่ใกล้
โอ้สุกแล้วนี่พอดีเลยนี่
เลย
ใส่
อัง
สวัสดีครับ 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 เรียนกับพลมือเปลี่ยน
อ้าวรถดำสวยๆจารัด
เรียนเรียน
ตามตามโยตันมุนเดอร์น่ะเปลี่ยนตัน
<coughs> มาจากไหนเนาะนี่ โอ้ โอ้ เราอะเราโซนเลยเราไงเนี่ยนู อยู่หมดเงยเจอเลย โซน
ไม่นี่เดี๋ยวเบียร์เลย ฮะ เบียร์เลยบัต เบียร์ โยโย่ ฮะ โย
นี่ไม่ถ้ามันอยู่มือมันอยู่แบบติดแบบนี่เจียง
ติดที่เท่าไหร่นี่ ที่แต่ฟองเนี่ย
เดี๋ยวมัดไม่เท่านี่ มัดไม่เท่านี่ เออ วู้เราเงือบ นี่มันยกไว้เรามวยเองเนี่ยนี่
บอก
เออ
สู้เราเราต้องเราต้องสู้ ตุ๊ตุ๊อย่าบูด
ได้แค่นั้นแค่นั้นเลย
ตุ๊บานเต้ตุ๊บูด
เลย
นี่ครับของเกลม โอ้มีไส้ย่างอีกโอ้
นี่ไส้เป็ดนะ
โหนี่ไส้เป็ดเลย
ไส้เป็ดครับ
โอ้ ไส้เป็ดใหญ่ขนาดนี้ตัวจะใหญ่ขนาดไหนนี่ เออ เดี๋ยวดูพอครัวทางนี้ก่อน
ไส้เป็ด
<laughs> ใส่หมูเลย <laughs> ในชิมหน่อย
พอดีไหมพี่
เกือบสุกไปอ่ะ
นี่น้ำจิ้ม
อร่อยแล้ว
พี่กินก็ ต้องไว้พรุ่งนี้พี่ถึงกินได้
วู้
มักไว้พรุ่งนี้เหรอครับ
อร่อยมากเลย
วันนี้มันพฤหัสเอง
ตอนนี้พยายาม พูดอะไรต้องคิดก่อนนะ เพิ่มไม่ได้ครับโดนเลย
เดี๋ยวเคลมแล้วเนาะโอ้เคลม
นี่เลย เลย
อ๋อคลิปนี้ก็สวัสดีครับกินกินหมูก่อน